สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพาเบิ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู นะครับทุเรียนที่สวนลุงเย็นนะครับ อตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนเย็นแล้วนะครับ ซึ่งให้คนมาฉีดพ่นนะครับ ขับไล่แมลงนะครับ ช่วงนี้ท่านใดเจอแมลงนะครับ ก็ทำการฉีดพ่นขับไล่นะครับ โดยสิ่งสารที่ฉีดพ่นก็เป็นอันนี้ก็ยังไม่พูดนะครับ อ่ะแล้วก็มาต่อที่ว่าทุเรียนนะครับที่ กิ่งก้านนะครับแห้งเหี่ยวนะครับใบหล่นใบร่วงนะครับ เราจะทำยังไงมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับความรู้ประสบการณ์นะครับที่ ผมไปพบไปเห็นมานะครับสำหรับหลายๆสวนนะครับที่เจอปัญหาเดียวกันนะครับ คือ ทุเรียนตายฝั่งนะครับตายฝั่งก็คือฝั่งหนึ่งที่มันหายไปหมดเลยนะครับ แม้แม้แต่กิ่งก้านก็ไม่เหลือนะครับ ก็คือเป็นทุเรียนตายฝั่ง นะครับท่านใดที่เจอในลักษณะนี้ก็คือ ก็จะเป็นลักษณะใบร่วงใบหล่นนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย กิ่งก้านนะครับ แห้งนะครับ เพราะว่าเจอสภาพอากาศที่แบบหนักๆโหดๆนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับ ทีนี้ หลายๆท่านนะครับที่ เจอนะครับก็ ก็ต้องนั่งบางคนนั่งยอมรับ ความเป็นจริงนะครับ บางคนก็สู้ต่อหาวิธีนะครับ ค้นหา นะครับต่างๆอะไรต่างๆนะครับ เพื่อมา คือแต่ว่าของผมเจอสวนสวนโรงเรียนเจอเนี่ย นะครับ ดูแลแบบธรรมดามากนะครับ อันดับแรกเลยคือ คือหญ้าเนี่ย สำคัญเลยนะครับ หญ้ากับการพรวนดินนี่คือสิ่งสำคัญของทุเรียนนะครับ อันนี้ คือเราจะพูดว่าโรคลงหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็เป็นแค่ปลายเหตุนะครับสำหรับทุเรียนของเรานะครับ อันนี้คือถ้าท่านที่จะปลูกทุเรียนนะครับ จะมี อ่าก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องจับเสียม จับจอบนะครับ เพื่อ อ่าทำการพรวนดินพอสมควรนะครับ ในเรื่องการปลูกทุเรียน เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ทุเรียนของเรานั้นเพื่อได้เดินรากนะครับ เพราะว่า ดินของแต่ละแต่ละสวนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ดินของแต่ละสวนไม่เหมือนกัน และดินแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางจังหวัดนะครับ ดินดำนะครับ ดินโป่งนะครับ ราก แทงไปไหนก็เดินได้ดีนะครับ ปลูกง่ายนะครับ แต่บางท่านนะครับ ปลูกเป็นดินที่เราต้องเอามาลงนะครับ ลงเป็นรถเป็นรถเป็นรถรถดั้มรถดั้มลงเป็นรถนะครับ เพื่อปลูกนะครับ บางท่านก็ปลูกตามดินธรรมชาติของเรานะครับ ซึ่งสวนโรงเรียนก็เหมือนกันนะครับ เป็นเนี่ยนะครับ เป็นดินธรรมดานะครับ อันนี้เป็นดิน ลูกรังผสมดินเหนียวแล้วก็มีทรายนิดๆนะครับ สามอย่างเลยนะครับ ซึ่งดูแลยาก ไหมก็ยากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว แล้วก็มันจะไปยากตรงที่ว่าทุเรียนโตนะครับเพราะว่า ยิ่งโตเราจะต้องยิ่งพรวนดินให้กว้างนะครับ เพื่อนะครับ ให้รากทุเรียนนั้นเดินได้กว้างเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า รากฐานของทุเรียนก็คือการเดินรากนะครับแล้วก็ไม่ให้รากเน่าถ้ารากเน่าจบนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาอะไรต่างๆมานะครับ ดังนั้น ปัญหาที่เกิด ทำให้กิ่งก้านหรือใบทุเรียนนะครับ ร่วงหรือว่าหักหรือว่าตายฝั่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าโคนรากเน่านะครับ ท่านใดนะครับที่ทุเรียนเป็นเหมือนกันเป็นตายฝั่งนะครับ ก็ลองถ้าท่านจะ ปลูกต้นใหม่นะครับท่านก็ลองขุดออกมาดูนะครับว่ารากของเขาเดินได้ไกลแค่ไหน นะครับเต็มที่ก็มาหนึ่งศอกนะครับ ก็ตายนะครับ เพราะว่าดินของเราบางทีมันไปเจอดินเหนียวแล้วเวลาเจอฝนเจออะไรมันก็จะเป็นเหนียวที่มันจะเดินรากช้ามากจริงๆนะครับ เดินช้ามากรากแทบจะไม่ไหลออกมารากแทบจะไม่เดินออกมาครับ ยิ่งเป็นรากตะขาบเนี่ยยิ่งคิดยากเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ไม่ค่อยได้พรวนดินหรือว่าท่านใดที่ยกพื้นสูงก็อันตรายเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้เป็นสรุปไปแล้วไปเลยก็แล้วกันนะครับ คือจะให้พูดมันก็พูดไปนานพอสมควรนะครับแต่ว่านี้ผมจะสรุปให้ดูก็คือ หนึ่งนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับที่เจอในตอนนี้ที่ผมแก้ปัญหานะครับคือหนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องนะครับทำการนะครับ ให้น้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินสามอย่างนี้เราต้องให้ครบนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ และที่สำคัญนะครับการพรวนดินเราไม่ควรที่จะ พรวนนะครับ ใกล้รากทุเรียนนะครับหรือว่าเวลาเราพรวนเราจะต้องพรวนใน ลักษณะที่ว่าพรวนลึกพอสมควรนะครับ รอบๆข้างที่เราพรวนนะครับเราจะต้องลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง คืบนะครับลึกเลยนะครับขุดลึกลงไปแล้วก็เราจะผสมดินอะไรก็ได้นะครับเป็นดินที่โปร่งๆนะครับเพื่อให้รอนะครับว่ารากทุเรียนเขาจะเดินออกมานะครับ อย่างนี้นะครับคือถ้าเราทำอย่างนี้ออกมาตั้งแต่ทุเรียนยังเล็กๆนะครับ มันจะดีกว่านี้นะครับอ่า แต่ว่าเราเพิ่งมาดูแลเนี่ยเราก็ต้องทำบางทีเราทำจนมือแตกมือโพงไปอะไรไปหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งทำให้การ ที่เราจะทำนั้นมันยากนะครับยากพอสมควรนะครับดังนั้น ท่านใดที่ปลูกทุเรียนนะครับให้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันถึงจะไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าปัญหาเรื้อรังนะครับ ปัญหาเรื้อรังเลยนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะโรคลงเขาจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ แต่นี้เป็นปัญหาเรื้อรังของผมก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นปัญหาเรื้อรังก็คือ นะครับดินมันไม่เสมอกันแล้วทีนี้รากมันเดินไม่ได้แดดก็เผาด้วยนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนต้นนี้นะครับเริ่มเป็นแห้งตายฝั่งแต่ว่าผมดูแลได้ทันนะครับก็คือสามอย่างนี้นะครับคือการพรวนดินให้น้ำให้ปุ๋ย นะครับสามอย่างนี้เลยนะครับบางทีนะครับเราก็ต้องเอาน้ำเปล่า นะครับใส่เครื่อง ใส่เครื่องเพื่อฉีดพ่นล้างใบนะครับเพื่อให้เขาสดชื่นนะครับ ล้างใบด้วยนะครับคือเป็นน้ำเปล่านะครับ ฉีดพ่นล้างใบนะครับลองทำดูนะครับเพราะว่าอากาศของเรานั้นมันร้อนอบอ้าวจริงๆนะครับ เราจะรอฝนก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องใช้ลักษณะนี้นะครับ คือสวนที่สวนโรงเรียนก็ใช้ลักษณะที่ว่าเอาน้ำเปล่านะครับฉีดพ่นล้างใบนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยลองนะครับก็ลองดูได้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่ลองแล้วคิดว่าไม่ดีก็ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือการแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับคือสิ่งไหนที่ท่านยัง ต้องเสริมเข้าไปอีกนะครับท่านก็เอาความรู้นะครับที่ได้เสริมเข้าไปนะครับเพราะว่าแต่ละสวนแต่ละจังหวัดแต่ละที่ดินไม่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าดินของเราทุกท่านทุกคนที่ปลูกนะครับไม่เหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันก็ส่วนน้อยนะครับดังนั้นวิธีการดูแลก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เราจะสรุปวิธีเดียวไม่ได้นะครับ ดังนั้นวิธีไหนที่พอ ใส่กับสวนของเราได้ก็ลองทำดูนะครับ สำหรับท่านท่านใดนะครับที่เจอเหมือนกันกับผมนะครับก็ลองทำดูนะครับสามอย่าง หนึ่งพรวนดินสองใส่ปุ๋ยนะครับสามให้น้ำ นะครับสามอย่างนี้ก็จะทำให้ทุเรียนนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าทุเรียนของเราเริ่มมีแมลงอะไรเราต้องป้องกันตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกนะครับคือเราต้องดูว่าฤดูกาลไหนที่แมลงจะลง เราจะต้องป้องกันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ทุเรียนของเรานั้นมีปัญหามากมายนะครับ อ่า ทีนี้ ปัญหา ก็จะแก้ได้ง่ายนะครับดังนั้นเราต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุนะครับไม่ใช่เรามาแก้ปลายเหตุนะครับ ท่านใดที่เจอทุเรียนตายฝั่งนะครับก็ลองทำดูนะครับ เผื่อว่าจะฟื้นเหมือนต้นนี้นะครับก็คือต้นนี้ก็ใบแทบจะไม่ค่อยมีแต่ว่าอันนี้ใบอ่อนเริ่มมาแล้วนะครับ ฉีดพ่นขับไล่แมลงเรียบร้อยแล้วรอที่เขาจะใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นมานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เจอปัญหาเดียวกันนะครับหรือจะลองทำดูนะครับหรือว่าจะแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้เสริมเข้ามา ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนี้ไม่ได้อ่า อันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ทำนะครับแต่ว่าผมก็แค่มาการมาแชร์ความรู้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่คิดเหมือนกัน ก็ลองทำดูนะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากมายลองทำต้นสองต้นดู นะครับถ้าเจอนะครับทำซ้ำซ้ำสามสี่อย่างนะครับ พรวนดินใส่ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ฉีดล้างใบด้วยน้ำเปล่านะครับ ทำทุกวันนะครับสำหรับการฉีดพ่นน้ำเปล่า ถ้าทำแล้วก็ลองทำดูไปเรื่อยๆนะครับก็รู้สึกว่าทุเรียนของเราจะเริ่มดีขึ้นแทงยอดขึ้นนะครับ มีลักษณะอย่างนั้นนะครับก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแชร์ความรู้ในด้านนี้นะครับแต่ถ้า ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกษตรพาเบิ่งนะครับน้องใหม่ กำลังมานะครับในเกษตรนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกษตรพาเบิ่งฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดนะครับที่จะแชร์ความรู้ก็สามารถเสริมมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับ